ครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ ก็จะเป็นแนะนำสินค้าที่นำเข้าจากสิงคโปร์อีกอย่างครับ อันนี้อาจจะเจาะจงไปที่ด้านเครื่องมือแพทย์นะครับ ก็เครื่องมือทำฟันจากสิงคโปร์ สำหรับคุณหมอที่เปิดคลินิกของตัวเอง และก็อยากจะนำเข้ามาแบบ ไม่เยอะมากสำหรับใช้ในคลินิกทั่วไปก็สำหรับก็แนะนำนะครับผม ก่อนอื่นถ้าอยากติดต่อเราก็ทางนี้เลยครับ QR code ทาง Line @272vxipr แฟนเพจ Facebook เกลต้น Import นะครับ ลองกดดูก็จะไปเจอหน้านี้นะครับ เกลต้น Import นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เรามาว่ากันต่อ ทำไมต้องนำเข้าเครื่องมือทำฟันจากสิงคโปร์ ก็มีข้อดีหลายประการดังนี้ สิงคโปร์ มีคุณภาพเป็นมาตรฐานสูง มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย สิงคโปร์มีการลงทุนในด้านการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง ทำให้เครื่องมือทำฟันมีฟังก์ชันการทำงานที่ทันสมัยและประสิทธิภาพ เครื่องมือทำฟันจากสิงคโปร์มีนวัตกรรมที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยในการใช้งาน เครื่องมือทำฟันจากสิงคโปร์มักจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในประเทศต่างๆทั่วโลก เนื่องจากสิงคโปร์เป็นศูนย์กลางทางการค้าและโลจิสติกส์ที่สำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดังนั้นเครื่องมือทำฟันที่มาจากสิงคโปร์ก็ถูก นำเข้ามาจากแหล่งต่างๆนะครับ เพราะว่าเขาเป็นซัพพลายเออร์หรือ hub ของเอเชียอย่างที่กล่าวไปนะครับ ก็หนึ่งก็มีทั้งประเทศเยอรมนี มีทั้งประเทศอเมริกา ญี่ปุ่น สวิตเซอร์แลนด์ ประเทศเหล่านี้มีชื่อเสียงในด้านนวัตกรรมและคุณภาพของผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์นะครับผม แล้วก็มีการส่งออก เครื่องมือทำฟันไปยังประเทศสิงคโปร์เพราะนำไปกระจายสินค้ายังภูมิภาคต่างๆเกาหลีใต้ก็มีนะครับ จีนส่วนว่า ลูกค้าจะนำเข้า แบรนด์จากยี่ห้อไหนๆอันนี้ลูกค้าก็อาจจะต้อง ดำเนินการได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนวิธีการ search หาผมอันนี้ผมบอกตัวได้เลย ผมก็ไม่ค่อยรู้จักแบรนด์เครื่องมือทำฟันของสิงคโปร์นะครับ แต่เวลา search หาอาจจะต้องลงท้ายด้วย SG นะครับ เพื่อว่าสมมุติ เช่นผม แปลใช้ Google Translate นะครับผม เอาง่ายๆก่อน เครื่องมือ ทำฟันนะแค่นี้เองครับผม Dentist Instrument แล้วก็ SG เนี่ยเท่านั้นเองครับ ไอ้ซัพพลายเออร์ พวกอุปกรณ์การแพทย์เครื่องมือทำฟันนะของ สิงคโปร์ก็จะขึ้นมา ถ้าลูกค้าดูยี่ห้อด้วยก็ใส่ไปเลยก็ได้ครับ แล้วก็พิมพ์ SG ต่อท้ายก็จบ ลูกค้าจะพิมพ์ว่าซัพพลายเออร์ไปด้วยก็ได้อะอยากจะได้ซัพพลายเออร์ก็ปุ๊บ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 เนี่ยจบแล้วบวกซัพพลายเออร์ ก็อาจเนี่ยเท่านั้นเองครับผม ส่วนการนำเข้าจากสิงคโปร์มาไทยให้เป็นหน้าที่ทางเราได้เลยครับ เกลต้นชิปปิ้ง เกลต้นอิมพอร์ตโดยการนำเข้า สินค้าจากสิงคโปร์มาไทยครับผมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นไอเดียให้ท่านนำสินค้ามายังจำหน่าย ที่ประเทศไทยต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ